เศร้าซึม
ใช่แล้วก็หน่วงมาก
มากๆหนวกแบบ ตั้งแต่ครั้งแรกเลยก็คือท่าเรือสัตว์มงคลเนี่ยแตก
ๆใช่แล้วก
อืม็
ถูกฆ่าล้างทั้งตระกูลตายทั้งหมด
ตายทั้งหมดไม่เหลือเลยแม้กระทั่งบ้านก็ถูกยึดไป
ใช่ ใช่
แต่เราชอบฉากที่แม่นางสามเขาสู้นะแม่ของเจียงเฉิงอะ
เออเออ เออ
เรารู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้พอมาเห็น EP เนี้ยเราก็รู้สึกว่าชอบอะยังชอบอยู่เราชอบตั้งแต่
อืม
EP ที่แล้วแหละ
อืม
แล้วพอมา EP นี้เรารู้สึกว่าเฮ้ย character นี้เท่จังวะ
อืม
สู้อยู่คนเดียวไม่ได้เรียกร้องไม่ได้อะไรเลยอะแล้วดูนางเก่งด้วยนะแม้กระทั่งแบบ
ใช่
ผัวนางล้มไปแล้วอะนางก็ยังจะยืนอยู่ได้นะขนาดโดนฟันไปเยอะแสดงว่าต้องเป็นยอดฝีมือคนหนึ่งแหละในยุทธภพเราว่านะ
อืม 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 อืม
อัน
ยอดหญิง
เออเป็นยอดหญิงเป็นคนเก่งแหละไม่งั้นไม่น่าจะมาเป็นแบบผู้นำตระกูลอีกคนหนึ่งได้เออเราว่าเป็น
อืม
character ที่น่าสนใจดีแล้วก็ได้เห็นว่าเขารักกันจริงๆนะเว้ยแกต่อให้เขา
อืม ใช่ไม่งั้นเขาไม่จบชีวิตตัวเองหรอก
จริงคือต่อให้เขาแบบทะเลาะกันไปเมื่อ
อืม
EP ที่แล้วแล้วพูดถึงแบบ
อืม
น้อยเนื้อต่ำใจเขาลือต่างๆแต่สุดท้ายแล้วคนอยู่ด้วยกันมีลูกด้วยกันสองคนนะเขาก็รักกันอะเออมาก
เออ อืม ตอนอยู่ด้วยกันก็พูดกันไม่ดีหรอก
ๆเออ
เออแบบกระแนะกระแหนกันด่ากันตลอดอะไรเงี้ยแต่แบบ
ถูก นู่นนี่นั่น
ถึงวาระหนึ่งอะเนาะมันคงแบบ ครึ่งหนึ่งของเรามันตายไปแล้วอะเราก็คงแบบเออไม่รู้จะอยู่ทำไมอะไรเงี้ย
ใช่ เรา ใช่ เราเข้าใจนางมากเพราะว่าถ้าเป็นเราเป็นอยู่ตรงนั้นเราก็ฆ่าตัวเองเพราะเรารู้สึกว่า
อืม
การฆ่าตัวเองมันดีกว่าให้คนอื่นฆ่านะเว้ย
เออเออเพราะยังไงก็ไม่รอดอะ
ใช่ยังไงก็ไม่รอดคือ
ดูจากสถานการณ์แล้วอะ
ตายด้วยน้ำมือศัตรู
เออ
กูตายด้วยตัวเองดีกว่าเออรู้สึกว่าแบบคือชอบฉากนี้มากๆถึงเออถึงแบบ
เออ อืม ชอบเหมือนกัน
คือต่อให้มันเศร้าแต่มันกินใจอ่ะมันดูแล้วมันแบบเออมันสมเหตุสมผลของมันเนาะคือถ้าเป็นเราเราคงทำแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
แล้วก็ ตัดมาที่แบบเจียงเฉิงกับเว่ยอิงเขาตามมา
ใช่แล้วเขาเห็นทุกอย่าง
เออซึ่งเราก็ชอบอีกเพราะว่าเรารู้สึกว่า ทั้งตัวเว่ยอิงกับเจียงเฉิง ส่งอารมณ์ได้แบบคือมันทำให้เรารู้สึกไปด้วยว่าคนที่เขาแตกสลายแบบไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะเขาแบบเขาแสดงความรู้สึกออกมายังไงอ่ะ
อืมอืม อืม
ละเอียดมากเลยอ่ะไอฉากบนหลังคา
มาก ใช่ใช่
ทั้งตัวเจียงเฉิงเองแล้วตัวเว่ยอิงเองคือต่อให้เว่ยอิงจะเป็นลูกเลี้ยงก็ตามแต่ว่าก็ผูกพันมาตั้งแต่เด็กอ่ะมันเหมือนกับว่าบ้านเขาถล่มลงมา
อืม อืม
แก
อืม
คือเหมือนว่าเฮ้ยทุกอย่างไม่เหลือแล้ว ศิษย์พี่ศิษย์น้องที่ร่ำเรียนด้วยกันมาก็ไม่อยู่แล้วอะ
ใช่
ทุกคนคือตายหมดเออพ่อแม่ก็มาตายอะไรเงี้ย
อืม
มันเกินไปว่ะ
อืม
กับคนคนหนึ่งอะ
<laughs> ฉันถึงบอกไงว่ามันต้องเปลี่ยนชื่อเรื่องเป็นเรื่องเว่ยอิง
จริงจริง
คือไม่ใช่ปรมาจารย์อะไรทั้งนั้นนี่คือเรื่องเว่ยอิงเว้ย มันเกินไปน่ะ
มันเกินไปกับคนคนหนึ่ง
คือเนี่ยดู3 EP เนี่ยคือมันเกินไปน่ะ
<laughs> จะมันเกิน
คือฉันรู้สึกว่ามันทำไมนักหนาเหรอ
เออจริง
คือเออพ่อแม่ก็ตายเหมือนกันแล้วกูยังต้องมา carry พี่
เออ
carry น้องอีก
เออ
คือมันอะไรนักหนาชีวิต
จริง
แล้วต้องเป็นห่วงหลานจ้านอีก
ใช่มัน จริงเออเออเป็นห่วงเขาเป็นห่วงเขาเยอะ
คือแบบ อะไรอ่ะ
เออ
จินตานหายก็กูอีกอ่ะ <laughs> คือควรจะหยุด
ไม่จริง
ไว้ตรงนี้
เอ้ยแต่ว่า
<laughs> ฮ่า
เราเข้าใจความเป็นเว่ยอิง บุคลิกนี้คือนึกถึงคนอื่นตอนก่อนตัวเองเสมอไม่เคยนึกถึงตัวเองเลยเว้ยตั้งแต่
อืม
แรกมาเลยจนถึง EP เนี้ย
อืม
เนี่ย EP ปัจจุบันที่เราเพิ่งดูจบเนี่ย
อืม
18
อืม
เขาไม่แทบจะไม่ได้นึกถึงตัวเองเลยแม้กระทั่งตอนที่เจียงเฉิงจินตานหายไปอ่ะ
อืม
เขาก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วเพราะว่านี่เป็นน้องกูนะ
อืม
น้องกูแบบจินตานหายไปแล้วเขาเป็นคนแบบนี้บุคลิกแบบนี้อ่ะ
อืม
ถ้าเขาไม่มีพลังอ่ะ
อืม
มันคือทุกอย่างในชีวิตเขาเลยนะเว้ยที่จะหายไป
อืม
คือคนคนนี้ต้องตายแน่ๆตามความรู้สึกของเขาซึ่งเราอ่ะเข้าใจเว่ยอิงในจุดนี้ที่ไปพูดกับเวินฉิงว่า
อืม อืม
เจ้าก็รู้จักเจียงเฉิงดีนะว่าเขาเป็นคนแบบนี้นะถ้าเกิดว่าเขาไม่มีพลังอ่ะแน่นอนว่าชีวิตเขาไม่เหลือเลยเลยนะ
อืม อืม
ซึ่ง เขาจะมาเปรียบเทียบตัวเองก็ซึ่งมันก็อาจจะต่างกับเราไงว่าแบบเออเราก็อาจจะอยู่ได้แต่เวินฉิงเขาก็เป็นห่วงเขาก็แบบอ้าวแล้วเจ้าล่ะ
อืม ใช่ไง
ทำไมถึงแบบไม่เป็นห่วงตัวเองบ้าง
เออ
ซึ่งอันเนี้ยเราเข้าใจเวินฉิงเหมือนกันเพราะว่า
อืม
คือตัวนางเองอ่ะลำบากใจมากคือก็ไม่ได้
อืม
หวังดีเป็นหมอแหละเป็น
อืม
คนความคนเป็นหมอก็คือคงจะอยากรักษาทุกคนแต่ว่า มันลำบากใจอ่ะในการที่จะทำอะไรเพื่อใครคนหนึ่งแต่คนคนหนึ่งจะต้องเจ็บปวด
อืม อืม
เออมันลำบากใจกันไปทั้งหมดอ่ะเออแต่ก็ทำอะไรไม่ได้สุดท้ายก็ต้องช่วย
อืม อืม
เออวันหนิงก็มาขอร้องสิทธิ์พี่สิทธิ์พี่อยู่นั่นแหละเออถ้าเป็นเรา
อืม
ซึ่งถ้าเป็นเราถ้าเราเป็นวันฉิงเราก็ช่วย เรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เขาตัดสินใจแล้ว
อืม
ต่อให้มันจะไม่ถูกใจเรา
อืม
หรือยังไงก็ตาม
อืม
แล้วเป็นหมอด้วยแหละความเป็นหมอนะ ก็ต้องช่วยคน
อืม อืม
อันนี้ความรู้สึกเธอว่าไงถ้าเธอเป็นเวนฉิงเธอจะช่วยไหม
วันฉิงวันฉิงคือผู้หญิงหมอใช่ไหม
หมอหมอ
หมายถึงว่าถ้าโดนเว่ยอิงมาขอให้ช่วยจะช่วยไหมอย่างเงี้ยเหรอ
เออ ก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสีย
เออก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียคือถ้าขอก็คงให้แต่ว่าถ้าถามอีกมุมว่าถ้าฉันเป็นเว่ยอิงฉันทำไหม
เออ เออ
ฉันขอตอบตรงนี้ว่าฉันไม่ทำ
ไม่ใช่ฉันรู้ กูรู้จ้า
คือ ฉันไม่ทำคือ
ไม่มีใครทำทั้งนั้นแหละตรงเนี้ย
เออไม่ทำ
คือไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่าตอนว่าทำไมถึงจะต้องขนาดนี้เออ
เออคือฉันไม่ทำเพราะอะไรรู้ไหมเพราะฉันรู้สึกว่า ถ้ามันไม่ได้รับความเจ็บปวดมันจะไม่ได้รับการเติบโต
อ่ะ
เออคือมันต้องทำให้เจ็บหรือว่าเราต้องทิ้งบางอย่างเพื่อไปข้างหน้าเออนึกออกไหมมันแบบคือค่ะคือพูดไงดีแบบเราจะช่วยคนคนหนึ่งไปตลอดไม่ได้เพราะว่าถ้าเราช่วยคนคนหนึ่งไปตลอดแล้วว่าถ้าวันหนึ่งเราไม่อยู่เขาจะอยู่ยังไงต้องคิดอย่างนี้ด้วยเออนึกออกปะต่อให้เขาจะเป็นน้องที่ไม่แท้หรือว่าแท้ก็ตามคือโอเคการ
เออ อืม อืม เออ
ดูแลการรักใครสักคนการให้อะไรสักคนหนึ่งมันดีแหละมันเป็นเรื่องดีแต่เรารู้สึกว่าเราต้องไม่ลืมตัวเองด้วยเออแต่เราก็เข้าใจความเป็น
อืม เออ
character ของบัวอิง
เว้ยอิง
มันถึงทำให้เราหงุดหงิดว่าแบบว่าเฮ้ยเขาอะควรที่จะนึกถึงตัวเองด้วยหรือว่าเขาควรที่จะแบบถ้าเขาหวังดีกับน้องจริงๆอะเขาต้องทำให้น้องอะ
ใช่นึกออกนึกออก เออ
เติบโต
เออ
ด้วยการเรียนรู้กับสิ่งที่มันผิดพลาดหรือสิ่งที่มันพลาดหรือสิ่งที่มันสูญเสียไปแล้วเออแต่เราก็เข้าใจความเป็นละครความเป็นซีรีส์พีเรียดที่มันแบบต้องมีความดราม่าหรือว่าไปสุดมากๆอะไรอย่างเงี้ยเราเข้าใจทั้งหมดแหละแต่ถามว่าเราแบบความหงุดหงิดใจของเราเวลาเราดูเราจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมแบบ
เออ เออ เออใช่
มันต้องขนาดนี้วะแล้
เออนึกออก
วดูจากสถานการณ์ในคัมภีร์อ่ะมันไม่ได้เป็นการปลูกถ่ายจินตานขึ้นมาใหม่มันเป็นการแลก
ใช่ ใช่มันเป็นการเปลี่ยนถ่ายเว้ยแก
เออ ใช่เพ ราะรูปในคัมภีร์มันคือจุดๆๆอย่างเงี้ยคือเนี่ยรู้เลยว่า
อ่ะใช่ เออดูออกเลยอ่ะ
พระ ตัว
ว่าอิง
เว่ยอิงเนี่ยจะเอาของตัวเองอะให้เออเนี่ยมันก็เลยรู้สึกแบบ
เออ เข้าใจแบบ
เข้าใจปะ
เออเข้าใจเข้าใจ
คือต่อให้ไม่ใช่ให้น้องหรือให้คนอื่นหรืออะไรเราก็จะรู้สึกแบบนี้ว่าแบบเฮ้ย
เออ
มันเอ้ยมันเกินไปเป้า
จึงมันเออมันเกินไปกับคนคนหนึ่งนะ
เออ มันเกินไปเป้าแบบมันอาจจะอะไรขนาดนั้นนะนึกออกปะ
คือคนคนนี้คือตั้งแต่จะเสียแขนซ้ายแล้วไง
เออใช่
เออ
มันแบบเฮ้ยถ้าเป็นลูกเป็นหลานกูหน่อยนะ <laughs> จับเขย่า แล้วเจียงเฉิงก็คือแบบ
เข้าใจ
keep character มาตั้งแต่เด็ก
เออคีปกันเล็กตั้งแต่เนี่ย
ที่เราเห็นในแบบว่าเออสื่อเล็กๆตั้งแต่เด็กเอ้ยตอนเด็กมันก็น่ารัก
ซือเดเรส น่ารักน่ารัก
มันก็น่ารักแต่พอแบบเฮ้ยโตมาเราก็รู้สึกมึงมันไม่เปลี่ยนเลยเหรอวะ
พด มึงยังไม่หาย ไม่จะเปลี่ยนเลย
<laughs> คือ
มันจะไม่หายหน่อยเหรอฮะ
มึงไม่ เออจริงคือมึงจะไม่แบบว่า ลอยเหรอวะนึกออกปะคือแบบมันจะไม่มีการ
เออ มุทะลุเขาเป็นคนมุทะลุ
มันจะไม่เกิดการเรียนรู้อะไรหน่อยเหรอวะเออนึกออกปะแบบ
อืม
เออนั่นแหละแต่ถ้าพูดไปเยอะอีกก็จะหาว่าเรา bias character นี้แต่เอาเป็นว่าเราอะเข้าใจทุกอย่างว่าทำไม
เออเออนึกออกนึกออกเธอ
character นี้ถึงเป็นแบบนี้หรือว่าทำไมเว่ยอิงถึงเป็นแบบนั้นก็คือแบบเข้าใจทุกอย่างมันก็เลยหงุดหงิด
อืม เออ ใช่
ว่าแบบทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเข้าใจมันทุกมุม
เข้าใจแต่ทำอะไรไม่ได้เออนึกออกไหม
ใช่ใช่ นั่นแหละแต่ถ้าถามว่าแบบว่าเฮ้ยถ้าฉันเป็นหมอเนี่ยฉันจะช่วยไหมฉันก็คงช่วยแหละเพราะว่าอ่ะก็เหมือนอย่างที่บอกฉันไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับสิ่งที่เขามาขอร้องฉันคือถ้าเขามาขอฉันฉันก็คงทำให้ก็อ่ะ
เห็นด้วยไหม เออ อืม
ก็ช่วยๆไปแต่ถ้าถามว่าถ้าฉันเป็นเว่ยอิงฉันทำแบบนี้ไหมฉันบอกเลยว่าฉันไม่ทำ
อืม
อืม
เข้าใจเข้าใจเข้าใจมุมน้องแอป
อืม อืม
ถ้าฉันเป็นวันชิงฉันก็ช่วยเหมือนกันแต่ว่าถ้าเป็นเว่ยอิงกูคงไม่ทำ
อืม อืมเออ
นึกออกไหม มันจะต้องมีวิธีอื่นสิหรือไม่งั้นก็อาจจะทำยังไงก็ได้ที่จะให้น้องเรารู้สึกดีขึ้น
เออ อืม
ไม่ต้องแบบแต่ก็เข้าใจอีกเหมือนกันคือพูดอะไรไม่ได้เพราะว่าเข้าใจเว่ยอิงด้วยว่าความเจียงเฉิงอะแม่งเป็นแบบนี้อะ คือนึกออกไหม
ก็ถึงบอกไงว่าก็เนี่ยมึง spoil เขามาตั้งแต่เด็ก
เออ
พอมึง spoil มันก็ไม่เกิดการเรียนรู้นึกออกปะคือถ้าแบบเออไม่ทำตามสักหน่อยหรือว่าแบบ ลงโทษสักหน่อยหรือ อะไรก็ได้ให้น้องแม่งรู้สึกว่าแบบว่าเฮ้ยการทำแบบเนี้ยมันไม่ได้นะหรือว่าแบบเฮ้ยเราเสียสิ่งนี้ไปแล้วอะเราจะแก้ที่อะไรถ้ามันแก้ไม่ได้เราต้องแก้ที่ตัวเราหรือเปล่าไม่ใช่ว่าแบบว่าเฮ้ย
อืม
กูแบบสูญเสียพลังแล้วสิ่งเดียวที่กูจะทำได้คือหาพลังมาแทนคือมันไม่ใช่มึงก็ต้องแบบ flashback ไปว่า เราจะอยู่กับมันยังไงอ่ะเออคือแบบชีวิตมันต้องไปต่ออ่ะเออแต่ไม่ใช่ว่าแบบว่าไม่ใช่แบบเนี้ย
อืม อืม เออ
เออแล้วไม่งั้นอีเจียงเฉิงมันก็จะไม่โตไงมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยไปตลอดแล้วถ้าแบบว่าอิงแม่งตายขึ้นมาวันหนึ่งเนี้ย
อ่านึกออก ใช่
จะอยู่ยังไงอ่ะ
แต่เราชอบประโยคที่ก่อนขึ้นเขาเว่ยอิงพูดว่าเจียงเฉิงไม่มีโอกาสหน้าแล้วนะ
เออ อืม อืม
มีแค่ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายเวลาทำอะไรเนี่ย ต้องระวัง
เออ
อืมซึ่งมันก็เป็นเหตุผลที่ทำที่เราพูดกันนั่นแหละว่าแบบก็จริงนะ
อืม อืม
ก็สุดท้ายแล้วอ่ะเขาก็ทำอะไรให้น้องนี่แหละแต่ว่าก็เตือนไปว่าโอกาสเนี้ยมันมีแค่โอกาสเดียวแล้วนะอย่าทำแบบนี้อีกเพราะถ้าทำแบบนี้อีกจะไม่มีใครช่วยมึงแล้ว
เออเออ อืม
นั่นแหละ แล้วก็หลังจากนั้นก็มาพูดถึงที่เว่ยอิงไปเจอกับซ่งหลานหน่อย ซ่งหลานคือคนที่ ถูกตาบอด
อ๋ออ๋อโอเค
เออ ก็คือเรายังไม่รู้เหตุการณ์ว่า ตอนทำไมอยู่ๆเขาถึงมาอยู่ตรงนั้นพงหญ้า แต่ว่าเรา
อ๋อใช่
เดาเรารู้สึกว่ามันแปลกมีกลิ่นว่ะแก คือเรารู้สึกว่าที่เขาเล่าอ่ะแบบรู้สึกเห็นเสี่ยวซิงเฉินแล้วเสี่ยวซิงเฉินบอกว่าจะให้เป้าซางสันเหลินมาช่วย
อืม อืม
สุดท้ายแล้วอ่ะก็มาอยู่ตรงนี้แล้วก็แบบ
หายเอง
ผูก ผูกตาอยู่ แล้วเสี่ยวซิงเฉินไปไหน
อ่า
นึกออกไหมแล้วทำไมไม่คุยกันหรือว่าอะไร ซึ่งเนี่ยปมเนี้ยเราอยากรู้เหมือนกันแล้วทำไมเซียหยางจะต้องไปฆ่าศิษย์อาจารย์ของซ่งหลานด้วยเพราะอะไร
อืม
ซึ่งตัวละครปมเซียหยางเนี่ยก็เราก็อยากรู้เหมือนกันเที่ยวฆ่าเขาไปทั่ว
อืม
แล้วนางไม่ได้เป็น
เพราะว่านาง ไปหาอีเหล็กทมิฬอะไรหรือเปล่าหรือไม่ใช่
โหนนางไม่เกี่ยวนางไม่ยุ่งกับเหล็กทมิฬเลยเว้ย
อืม
ซึ่งนางอะเที่ยวฆ่าเขาไปทั่วแต่ก็ตัวเองก็ไม่ได้อยู่ในตระกูลเวินด้วยนะนึกออกไหมตอนนี้ตระกูลเวินเขาก็ตามหาเซียหยางกันอยู่ไง
อืม อืม
กูก็เลยงงไปเลยว่าตกลงมึงยังไงเนี่ยมึงเป็นใครต้องการอะไรเออเที่ยวฆ่าเขาไปทั่วเพราะอะไร
อืม อืม ก็จริง
เออก็เดี๋ยวมารอดูปมนี้ต่อไปแต่ว่าเราแอบตังหงิดนิดนึงอะเรารู้สึกว่าเรื่องมันออกแปลกๆเออเหมือนกุเรื่องขึ้นมาแบบเอ๊ะหรือว่ามีอะไร
เหมือนกุเรื่องขึ้นมา อืม
เอออันเนี้ยไม่รู้ต้องมารอดู
แล้วเขาเป็นคนพาศิษย์พี่ไปหาหลานจานใช่ปะ คนที่ปิดตาอ่า
ใช่ ซ่งหลานเป็นคนพาศิษย์พี่ไปหาหลานจ้านกับ จินสือเซียนที่เป็น คุณชายตระกูลจินอะที่เป็นนกยูงอะนกยูงเออคนนั้นเขาอยู่ด้วยกันไง
อ่าอ่าอ่า อ๋อ อ๋อเหรอ
เออ
อ๋อใช่เออใช่ใช่
ก็ เออมาเนี่ยพอพูดถึงนี้ก็เข้าเรื่องนี้เลยที่ว่าตอนเนี้ยทุกตระกูลเนี่ยสี่ตระกูลคือตระกูลเจียงโดนล้างไปแล้วทำให้สี่ตระกูลเนี่ยเกิดการแบบแค้น
อืม อ่า
รู้สึกว่าแบบเฮ้ยนี่มันตระกูลใหญ่นะเว้ยตระกูลวนใช่มาทำเกินไปมาฆ่าล้างตระกูลได้ไงวะเขาก็เลยรวมตัวกัน
แล้วก็ทำเกินไป อืม
เพื่อที่จะแก้แค้นให้ตระกูลเจียง
อืมอืมอืม
อืม ถึงได้มีแบบรูปที่ว่าแบบ
เออที่ตัดฉากมา
เออแก้แค้นให้ตระกูลเจียงนู่นนี่นั่นที่เธอถามอะว่าแบบเออทำไมเขาแบบเออ
เออ เออเพราะตอนแรกฉันสงสัยว่าเอ๊ะพีเรียดการเดินขึ้นเขามันนานขนาดที่สี่ตระกูลมันจะไป ฆ่าล้างตระกูลวนเลยเหรออ๋อไม่ใช่มันคือเวลาเดียวกันเออระหว่างนั้น
อ๋อ ระหว่างนั้นเออใช่ไทม์ไลน์ระหว่างนั้นที
เออเออเออ่
ตัวของตระกูลเจียงเนี่ยเขามาพักรักษาตัวอยู่กับเวินฉิงเนี่ยเออฝั่งไอตระกูลอื่นก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะ
เออเออ อืม
ก็โกรธแค้นก็เลยแบบไปล้างแค้นให้
อืม อืม
เออตอนเนี้ยซึ่งตอนเนี้ยตระกูลเวินก็โดนล้างไปแบบเป็นเปราะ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 และก็คือเหมือนกับว่าพยายามที่จะล้างแค้นให้ก็เดี๋ยวมาดูตอนต่อไปว่าตระกูลเวิร์นจะถูกกวาดล้างได้จริงๆหรือเปล่า
อืม เออแล้ว3 EP เนี้ยไม่ได้พูดถึงเหล็กทมิฬเลยนะ
ใช่
เออค่
เออใช่ไม่ได้
อนข้างแบบเบนมาทางตระกูลเจียง
เจียงซะส่วนใหญ่
แล้วก็ จินตาน
ใช่จินตาเราว่าเป็นเมนหลักว่ะ
อืม อืม
คือมันไม่งั้นมันก็จะไม่จบ
อืม
คือนึกออกไหมว่าพอตระกูลเจียงโดนล้างไปปุ๊บเจียงเฉิงโดนจับเสร็จแล้วจินตานหาย
เออ อืม
ซึ่งถ้าเกิดว่ามันไม่มีใครมาช่วยหรือไม่มีอะไรทำ ให้มันปมนี้มันหายไปอ่ะ
อืม
มันก็จะเข้าปมอื่นไม่ได้ไงเราแอบเข้าใจอยู่ว่าทำไมเขาถึงแบบเล่นให้ปมนี้มันหลุดออกไป
อืม อืม
ซึ่งปมเยอะมากตอนนี้แบบ too much very much ทุก EP เลยค่อนข้างที่จะเครียดแล้วก็ซีเรียส
ใช่
มากๆ
เราก็เห็นหลานจ้านน้อยมาก แล้วเขาก็ยังไม่เจอกัน
แต่ว่าฉันเห็นเขาที่หน้ากูซูที่เขา
อ่า
เอาธงออกมาแสดงว่าเขากำลังจะกลับบ้าน
เออเออเขาน่าจะแบบเอ้ยกู้บ้านเขาคืนได้แล้วหรือเปล่า
นั่นแหละมันเลยทำให้แบบช่วงนี้ทุกคนอะทั้งตัวเว่ยอิงแล้วก็ตัวหลานจ้านอะก็จะยุ่งเรื่องตระกูลของตัวเองไง
ใช่ทำเรื่องครอบครัวตัวเองอยู่ยังไม่นิ่งยังไม่นิ่ง
ใช่ ใช่ซึ่งตอนสุดท้ายที่เขาเจอกันอะก็คือในถ้ำที่ฆ่าเต่า
ที่รักษาเออ
ที่ฆ่าเต่าแล้วก็รักษากันหลังจากนั้นก็คือต่างคน
เออใช่ที่เขาขึ้นมาแล้วไม่เจอกัน
ใช่ ถูกต่างคนต่างแยกกันไปแต่ตัวเว่ยอิงก็คือพูดถึงหลานจ้านตลอดนะ
ก็คือแบบ
มีอะไรก็คือนึกถึงหลานจ้านหมดเลย
มีเขาอยู่ในหัวตลอด
ใช่แล้วก็มาพูดเรื่องเขา flashback ถึงตอนเด็กหน่อย เราชอบเรารู้สึกว่าคือพอมัน
อ่า
flashback ถึงตอนเด็กแล้วอ่ะมันทำให้เราอ่ะเข้าใจตัวละครเจียงเฉิงแล้วก็เข้าใจตัวละครศิษย์พี่มากขึ้นเพราะว่าเว่ยอิงอ่ะเราเข้าใจแล้วว่าเป็นคนแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแต่ว่าเราก็ตอนนั้นเราก็รู้ว่าศิษย์พี่เป็นคนดีแต่ไม่คิดว่าจะดีขนาดนี้นึกออกไหมเป็นเหมือน3
อืม อืม อืมอืม
EP เนี้ยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยศิษย์พี่เป็นผู้หญิงที่ไม่อ่อนแอเลยอะ
อืม
คือถ้าไม่มีศิษย์พี่อะเว่ยอิงก็เป๋นะ
อืม
ไม่กินไม่นอนไม่ทำอะไรไม่ได้กูก็เสียใจอยู่แต่คนที่ยอมรับความจริงได้ซึ่งเราแปลกใจมากคือศิษย์พี่
อืม
อันเนี้ยเราแอบเซอร์ไพรส์นิดนึงเพราะว่า เขาเป็นนางเป็นผู้หญิงที่ดูอ่อนแออะ
อืม
แต่สุดท้ายแล้วอะนางเป็นคนที่ยอมรับความจริงได้เร็วที่สุดเลยอะ
อืม
แล้วพอ flashback มาถึงตอนเด็กตอนที่ว่าอิงเล่าแบบว่านู่นนี่นั่นมีศิษย์พี่คอยช่วยประสานสองคนนี้ให้อยู่ด้วยกันตลอดเราก็เลยเข้าใจมากขึ้นอีกว่าเฮ้ยแม่งสองคนนี้เขาแบบ เติบโตมาด้วยการที่มีศิษย์พี่เหมือนเป็นแม่เหมือนกันนะ
อ่าใช่
เหมือนเป็น baby sister มีน้องชายสองคน
ใช่
ที่จะคอยประสานว่าแบบอย่าทะเลาะกันนู่นนี่นั่นนะจะทำยังไงกับเจ้าสองคนดีอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราชอบฉากนี้แล้วมันทำให้เราเข้าใจตัวละครมากขึ้นอย่างที่น้องแอปบอกว่าพอเห็นมันก็เป็นแบบนี้มาตั้งแต่เด็กอะไม่รู้จะพูดยังไง
อืม เออ ไม่เปลี่ยนด้วย
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
แล้วแต่ฉากเด็กทำให้เข้าใจความรักของสามคนตอนแรกอะไม่เข้าใจว่ามันจะแบบ
ใช่
มี
ลึกซึ้ง
ผูกกันด้วยเรื่องอะไรหรือว่ามีความทรงจำอะไรร่วมกันมันถึงแบบดูรักกันจังเลยว่าทั้งๆที่มันไม่ใช่สายเลือดเดียวกันแต่พอแบบพอ
ใช่
flashback มาก็ทำให้เออ มันต้องรักกันแหละ
ใช่
สุดท้ายแล้วอะเพราะว่าแบบมันเหมือนมันก็มีกันสามคนจริงๆอะ
ใช่มีกันอยู่แค่นี้
จริง
แล้วเหมือนโตมาด้วยกันคือพอเราเห็นแบบนี้คือตอนแรกเราก็ไม่เข้าใจว่าแบบเจียงเฉิงแม่งอะไรนักหนาว่ามึงแอบอิจฉาเว่ยอิงหรือเปล่าเนี่ย
เออ เออ
เอออ๋อสุดท้ายแล้วพอมา flashback ปุ๊บเราเข้าใจแล้วว่าเราสนิทใจเพราะว่าอ๋อเขาเป็นคนแบบนี้ตั้งแต่เด็กๆสุดท้ายแล้วลึกๆแล้วเขาก็เป็นคนดีเออพ่อแม่เลี้ยงดีอยู่เหมือนกันนะ
อืม อืมอืม อืม
ทั้งคุณอาเจียงแล้วก็ตัวแม่อะซึ่งเรา
อืม
character นี้ก็ยังเป็น character ผู้หญิงเท่ในใจเราเหมือนกันเรารู้สึกว่าแบบเออนางเท่มากเลี้ยงลูกออกมาก็ดีมากด้วยเออทั้งตัวศิษย์พี่เองแล้วก็ตัวเจียงเฉิงเองก็คือดีมากเออแล้วพอมีเว่ยอิงมาด้วยสามคนนี้ก็คือดูรักกันมากๆเราว่าเขาก็คงจะไม่ได้
อืม อืม อืมอืม อืม
เป็นคนที่ไม่ดีหรอกไม่งั้นตัวเว่ยอิงไม่ได้เติบโตมาได้ดีขนาดนี้อยู่ในตระกูล
อืม
มันเขาอาจจะทำให้เราเห็น ด้านมุมหนึ่งของความคิดนั้นมากกว่าของความคิดของตัวละครนั้นอะตอนที่เราเห็น
อืม
EP ที่แล้วอะเออเท่านั้นเองเราตอนแรกเราก็แอบกลัวเราก็แอบกลัวว่าแบบเออหรือตอนเด็กจะโดนกลั่นแกล้งไม่ว่านู่นนั่นดราม่ามาเต็มเลยในหัวกูแต่ว่าเออสุดท้ายแล้วคือ
อืม
flashback มาเฮ้ยมันไม่มีเลยว่ะเออเขาก็แบบ
เออ
happy อยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุข
อืม
แล้วก็จบด้วยตั้งตอนที่เจียงเฉิงไปเอาจินตานกลับคืนมา
อืมอยู่บนเขา
ใช่
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะด้วยวิธีไหน
อืม
แต่ก็น่าจะเป็นสิ่งที่เราคิดเอาไว้
ใช่
ว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นแน่
อย่างนั้นแน่ๆเลยจริงคือตอนที่เห็นน่ะคือตอนที่เห็นหน้าเว่ยอิงเห็นเปิดคัมภีร์นั่นน่ะกูรู้แล้วนะ
ๆอืม
<laughs>
โหสัญลักษณ์ขนาดนั้น
คือใครไม่รู้ก็คือแล้วหน้าแห้งเลยตอนแรกเขาดีใจอยู่ดีๆแล้วเขาหน้าแห้งเลยอ่ะ
อืม เออแล้วเขายิ้มแบบเจือนๆมันก็คงเป็นวิธีเดียวที่
เออเออ
สามารถ
ทำได้
ทำได้
เออณขณะนั้นแหละเออนั่นแหละก็มาให้กำลังใจใน
แหละ อืม อืม
EP ต่อๆไปแต่เรารู้สึกว่าเออเป็นเส้นเรื่องที่แม่งหนักแต่ก็เข้าใจได้
อืมอืม
ทุกอย่างอะว่าแบบ เขาเล่าเรื่องดีนะแล้วว่า
ดี
ต่อให้แบบไม่เข้าใจอะไรก็มีปมมารับอะ
อืมอืม
คือนึกออกไหมไม่ได้แบบ ดูแล้วหงุดหงิดอะ
เออ
คือเราหงุดหงิดไม่ออกเพราะว่าเราเข้าใจนี่แหละมันเลยทำให้แบบความรู้สึกมันแบบคอนทรานต์กันอยู่
อืม อืม
ภายในใจ นั่นแหละ EP 16 ถึง EP 18 ก็ประมาณนี้นะคะ
อืม
ขอบคุณทุกคนด้วยที่เข้ามาดูกับลี่กับน้องแอปนะคะก็ตามมาให้กำลังใจกันได้เนาะใน EP ต่อๆไปนะคะ EP นี้ก็ประมาณนี้ค่ะวันนี้ลี่กับน้องแอปไปแล้วนะบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย